นะถ้าสีเข้ากันก็ไม่เก่งครับ
คุณอะผู้หญิงขึ้นหลังคา
เชื่อนี่มันเป็นชามือแล้วบ่นุ่งนะ
เอาอยู่หลังคาคือว่าเอาลงมา
ไอ้เก่งอะไร ไอ้
สามมื้อแล้ว
เอาลงมาเลยบางอย่างอยู่หลังคา
อันนี้มันยัง
อันนะนี่นี่นี่ผ้าผ้าที่นอนลูกลูกสาวเจ้านี่ลูกสาวหน่อยเจ้านี่
ผ้า ผ้า
เออเออ
คือว่ากินอยู่แต่หม้องเก่าติ
คุณมี นี่เด้ไอ้เกิ้งนี่มันผูกกับหมอนนี่
โดยโดยโดย
กินใหม่มั้งอันนี้
นั่นแหละกินไม่ก็กินอยู่แต่หม้องเก่าเสียบ่บ่เป็นเนาะ
อืม
ของผู้ใหญ่ตัวนั้น
ของผู้ใหญ่ก็มีมือหนึ่งเลยนี่ของมือหนึ่งทั้งนั้นได้นี่ นี่
โดย
บอกต้องบอกให้เข้าใจเด้ตัวนี้เขาใหม่
เออ
นะถ้าสีเข้ากันก็ไม่เก่งครับ
คุณอะผู้หญิงขึ้นหลังคา
เชื่อนี่มันเป็นชามือแล้วบ่นุ่งนะ
เอาอยู่หลังคาคือว่าเอาลงมา
ไอ้เก่งอะไร ไอ้
สามมื้อแล้ว
เอาลงมาเลยบางอย่างอยู่หลังคา
อันนี้มันยัง
อันนะนี่นี่นี่ผ้าผ้าที่นอนลูกลูกสาวเจ้านี่ลูกสาวหน่อยเจ้านี่
ผ้า ผ้า
เออเออ
คือว่ากินอยู่แต่หม้องเก่าติ
คุณมี นี่เด้ไอ้เกิ้งนี่มันผูกกับหมอนนี่
โดยโดยโดย
กินใหม่มั้งอันนี้
นั่นแหละกินไม่ก็กินอยู่แต่หม้องเก่าเสียบ่บ่เป็นเนาะ
อืม
โอ้
โอ้เพิ่นเพิ่งได้อันกระเป๋าอะ
อ้าว
กระตุกกระตา
ตา บ่สอนยังยังแล้วข่อย
ร้อยเอ้ยได้เสื้อผ้าหลายแล้วก็
แบ่ง
แบ่งพี่น้องให้เด้อน้องหล่าเอ้ยน้องลอยเอ้ย
เก็บไว้เก็บไว้หลาย
เจ้าจะเก็บไว้เก็บไว้เด้อเอามาใส่น้ำเด้อเบิ่งกัน
จะมาบ่ได้ใส่เด้
บ่แม่นใช้ตัวเก่าได้
เสื้อ เสื้อตัวนี้คือเห็นใส่ลายมือเลยได้บ่าวลาวเบิ่งนี่
สาม
อ่า
อ้าว
เทียนหัวโปกนี่
เอามาถ่ายบ่ถ่ายบ่ได้อย่าให้
พูดแล้วแบบอ
อืมื
ม
ไอ้เก่งชาวที่ใช้
อ้าวตัวมักตุ๊กตาดีนะฮะเนาะมีเกือบนะเอ้า
ใส่ให้ใส่เด้อบ่แม่นใส่แล้วไปถิ่มบ่ได้ครูแล้วก็ถิ่มแล้วบ่จัก
เอ้า
เออ อันนี้น้ำยาล้างจานเนาะ
บ่
น้ำยาล้างจานนี่แหละ
ไลปอนเอฟซัมซีล่า
สไลด์
ของดี
นางลอยเอ้ยซัมซีล่า
โอ้ยจำสิละเจ้าบ่เห็นนางลอยละ
ลอยบ่ล่าง
ล้างก็ใส่น้ำยาหน่อยเด้อ
บ่ขวดขวดหนึ่งนะก็ว่าจะเบิดเทื่อเดียว
อันนั้นช่องเจ้านะ
เจ้าเข้าใจแล้ว
ให้ไอ้เกิ่งนุ่งก็ได้กันเจ้าบ่นุ่งนะ
ไปสิใส่หลายแท้มันต้องใส่หลายใส่หยอดหนึ่งสองหยอดก็พอ
FC ยังว่าป้าต้อง เห็นละสวยมื้อนั้นเด้
อืม
นี่ได้สูง
จัด
อืมมีแต่เสื้อผ้าใหม่
หนัก
มันยัง
เลยนางลอย
จัดเต็ม
อันนี้นี่ ว่า
ไม่แค้นผ้าไม่แค้นเสื้อเจ้าน่ะ
ใส่หัวมันใส่หัวมันน่ะ
อันนี้นะ
เออ เขาดึงออกแล้วก็ใส่หัวมัน
เบิ้งสิใส่ให้เบิ้ง
โอ้หูจักแล้วหูจักแล้วใส่นี่
เจ้าหน่อยเราใส่บ่เป็นพูดอะไรวะ
ฮู้แล้วบ่
รู้แล้ว
หูก็ทางหน่อย
ว่าแต่บ่เคยใช้ไม่แกนไม่กันก็เกลือบ่จ๊ะ
บ่เคยบ่เคย
บ่เคยดอก
บ่เคยได้เคยมีบ่เคยใส่
อ้าส่งเลยก็ทำที่ใส่เนาะบัดนี้จะส่งใส่สบายเลย
ไปสิใส่เลยบ่ฮะใส่
ใส่เลย
เรียกเลยบ่จัด
ใส่เลยบ่เปลี่ยนเลย
ใส่เลยโลด
จัดเลยเปลี่ยนเลย
โดย
อ๋อมันเฮ็ด
บ่เปลี่ยนกระทั่งทางในน่ะไปถอดออกเลยเด้อ
อย่าเอาตะกันไกลใกล้ลูกกูวะ
เอาเอาเอาใส่ใส่
จะนำไปชวกตาลูกเห็นยังไง
ใส่ในช่องนะขับดีๆ
อันนี้ไอ้เกิงหมักแล้วตอนนี้
ส่งผู้หญิง
ผู้ชายก็ได้แต่ว่า
ได้ได้
ได้ ผู้ชายก็ได้สิเป็นผู้ชาย
ได้ได้
อ่ะ
ป๊าดโธ่ซองกล่องบักใหญ่
ตัวใดใส่บ่ได้เจ้าก็แบ่งเอื้อยเจ้านำนางลอย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรนะ
อันนี้ก็ไอ้เกิงฮะ
บ่ได้แบ่งนะ
เอาเร็ว
ว้าสักเจนบ่ได้แบ่งได้
บ่ได้แบ่ง เว้าเต็มปากเต็มคำเลยบ่เดี๋ยวนี้
เริ่มแล้ว
เฮ้ยจะลงเบิดตายบ่ลายเนาะ
เป็น นุ่งมัดอยู่บ่
อ้าไปเตือนกันกัน
จักสินุ่งจักโตแล้วอันนุ่งเบิดบ่เบิดก็ดี
เสื้อมามาตอนเราก็ยังบ่ได้ใส่ซ้ำนะ
ก็แล้วย้านแบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้แต่นางร้อยบ่อันนี้ก็แล้วแต่เด้อแต่เฮาเนาะแนะนำว่าให้แบ่งเอื้อยแบ่งน้องแหน่
นะ FC เพิ่นก็ว่ากันตัวใดบ่ได้ใส่ก็ให้แบ่งแหน่มันหลายหลาย
นะ FC ก็ให้แบ่งแหน่ ของใช้ของกิน
แบ่งเอื้อแบ่งเอื้อยนำแหน่
อันนี้คือกันนี่เขาเจ้าบ่ใช้เจ้าก็ให้ผู้เด้อผู้
พอ
เสื้อโตที่มาลอกๆก่อนเด้
ผู้ผู้สาวเขาผู้ใช้
พอทำ
อืม
นี่ตัวนี้
อืม
เขาเจ้าบ่ใช้
ได้บ่แล้ว
ใช่
จะใช้
เขาก็ใส่คือกัน
แล้วพอสิบ่ใช่
ใช้บ่
เอาเอาสิ
เจ้าใช้เป็นบ่
เอ้ยเจ
ให้ไอ้เกิงใช้นำบ่
อันนี้มันต้องใส่อยู่แล้ว
มีตัดมีตัด
มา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 ตัดอย่าเฮ็ดนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าให้เมียเจ้ามึงดูกล่องนี่ให้เมียจะเปิด
เปิด
คนเป็นนะ
เออ อ้าวมีแต่บ่เป็น
เอา
ลองนี่นี่หั่นน่ะนะ
ไหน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 ตรกนะ
อืม
ตัวไหนเนี่ยเป็นนะน้องลอย
นะอ่ะ
เว้าโลดสิให้แต่ผัวบัดผัวบ่อยู่เด้ซะ
ชูก่อนเลยเลย อ่ะ
ก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของแหละนางลอยฮ่าๆๆสิตัดมือโอ้ยย้านนำเด้
ก็หิดยาหิดยา
ไอ้เกิ่งเอ้ย ไปตามมาสิตะเลินใส่นิ้วมือแท้เด้
ยา มีดมีดตัดตัวนี้มันเผาได้
เซลเป็นไอ้เกิงก็ตัดมาเป็นอีกติ
เออ
อืม
เงี้ย
ออกเด้อมือนะ
ตัดมือเมียลงน้ำนี่
ปาดมือเมีย
ลงใส่กล่องไว้ยังไงเกิงอันนั้นน่ะ
กล่องนี่สิเป็นหยังน้อกล่องนี่น้อ
จัก
เสื้อผ้าคือกันบ่เนาะหรือในใด
สิเช็คว่าเฮ็ดเด้อ
ว่าอย่าเอากล้องกดมาพี่กว่าเฮ้ย
อ๋อ
บ่ตัดรถสิเบี้ยนอยู่นำกล้องอันนี้ก็ดี
กองแต่ก้นใส่เจ้าติ
เออเลย
อ่าบ่มานั่งหันหลังใส่บาทนี่
ครูจะไปนั่งทางนู้น ครูมานั่งทางบนเก่าเจ้าครู
โอ้ไอ้บุญกึ่งนี่ก็ดี
เอ้าช้างเหลืองๆนะ
อันนี้ส่งลูกอันนี้เอาออกมาเอาออกมา
สองลูก
ออกมาลูก
เอาออกมาให้เพิ่นเบิ่ง
เอาออกมา ดึงออกมา
เพราะว่าเพิ่นสิได้ฮู้ว่าของเพิ่นฝากมาครบบ่แบบนี้เลย
โอ้ย ตายแหละบานเหตุในใดเอาตัวมันง่ายออกก่อนน้องลอยเอ้ย
มาไปอย่างอันนั้นขนม
ของใช่ตัวนี้
โอ้เพิ่นซาวใส่ขนมนี่ก่อน
อืม
ของหมัก
หันหัน
เชื่อสรุปเชื่อ
อ่า
ปา
อีหยังอันนะ
ดโถูเป็นหยังอันนี้อ๋อโถูปัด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 พี่น้อง
ของใส่ ของใส่
อันนี้ข่อยเอาตัวนี้
เอาออกมา
ปาดโถูยังอันนี้
แพมเพิร์ด
ถ้าออกมาสิก่อนเอาลงมานี่ก่อน
นี่จากแพมเพิร์ดลูกเจ้าอันนี้นะ
แทนเพิด อันนี้นะ
เอาออกมาเบิ่งดูค่ะ
ลงมานี่ก่อน
ออกมาออกจากถุงแพมเพิร์ดเอาออกจากถุงเบิ่งมีจักถุง
อ่าน้องลอยได้หลายดิ
อืม
อ่าถุงใหญ่ถุงหนึ่ง
ครบสุดเนาะ
เออแพมเพิร์ดก็มี
เออ
ของไอ้เกิงชัยแล้วแพมเพิร์ดนี่
จัดหนักจัดเต็มไอ้ายมันเกิงน้องดอยมื้อนี้เนาะ
บ่
เกิดไพ่นะ
แม่น
เออ
เกิดไผอันนี้
นางลอย
คักแน่ดีนี่
อ้ายยิ้ม
ถึกใจบ่
อ่ามีสองคู่อีกเปลี่ยนกันโลดบาทนี้บ่ต้องใส่ซ้ำ
ว้านะ
เออ
เออลูก
อีหยังอะไรไอ้เกิง
เบิ่งสิบอกทางใดหมอบอกหมอบอกหู
จัก อืมยังบ่ฮู้
หลายที่ใช้เบิดบาทนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หลายแท้บาท
ปล่อยออกมาปล่อยออกมา
ตัวลูกกับพี่น้องเลยเหี่ยวเหียอะไรได้หาน้องเลย
น้องลอยสิบ่กินฮอดข้าวแล้วมื้อนี้
โอ้ยอย่าบอกว่ากินข้าวเดี๋ยว
จังนั้นเราบ่กินน่ะดีแล้วเนาะ
แล้วแล้วอันนี้ก็กินขนมนี่ให้เบิดเลยค่ะ
ขนม
เอาไปฟูเอาไปฟู
สบู่บ่นี่
ของลูก
เอาขนมเนาะ
ค่ะอันนั้นขาออก
อ้อมเผื่อเจ้าได้ลูกใหม่
บออันนี้แล้ว
พยานเข้มดิ
ใส่ได้
ติ
แม่นบ่
นางร้อยให้บ่าวล่าซีเมืองในเด้อนี่
เป็นยังไงมันก็
โดย
โดยเลียวเบิ่งมองๆก็บ่ได้ปรับตาอย่างนี้
โอ้แนวมัดผมมันนี่
เบิ้งเอาขึ้นมาข้าง
แนวมัดผม
แนวแนวอย่างหัดผมว่าเข็ม
หน้าดูค่ะ นี่ใส่บุญมีจักหน่อยจะใส่ใส่ใหญ่จักหน่อย
โดย
เออ ขนมมันน่ะ
ปีไป
ใช่บนนี้
ขนม
เอว
เอลซี่
ทำที่ใส่เสือขาลูก
โอ้ทางคุณก็มานะแม่พี่มาเอาขนมพี่ใส่ไปใส่เกิบน้ำบาด
อ่าไปเปลี่ยนเลย
อ้าวของเจ้า
ตัก
มันแห้งคักใส่ไปคนละ
ถือถือบ่แม่นเบื้องใช่นะฮะ
ใส่ไปคนละผา
อีหยังนะ
ใส่แล้วซักเด้อนางลอยมันบ่ให้ทิ่มตัวทีบได้เสือ
อีหยังอะนะ
ขาลูกนะ
จ้ะ
กิบกิบ
ทิบหนีบผม
เก็บเก็บเก็บเน็บผม
กิบ
นี่ให้เมียแน่
มีอย่างอันน่ะนะเบิ่งค่ะ
พ่อไม่เรายังเอ็นโลอืม
อันนี้ กูน้อยพี่
อันนี้ก็ผู้น้อยนี่
อืม
แน่บุญเพลงบ่ได้
นี่ผู้ใหญ่นี่กระโปรงนี่
เจ้าก็ใช้ก็ได้เลยไอ้เกิงเอ้ย
อืม
ของ
ชงได้
บ่แม่นกระโปรง
มันสำคัญนะ
นี่ผู้น้อยนี่
แต่สำคัญ
คุณมี
ส่งซ่อนเจ้าฮะนางลอย
อย่าไปตัวจะไหนไปใส่
นี่เลือกแล้ว
เออของลูกเนาะ
จังหน่อยเราใส่ดีเด้อหะเนาะ
จะหน่อยอันนั้นอันนี้ได้โอ้ย
ฮู้อยู่ว่าของลูก
เออโอ้คนบ่จักบ่เนาะไปเว้าหยอกแล้วห่วย
ไปบอกว่า
แล้ว
บ่ใส่ให้ลูกแม่ไปใส่เองบ่
ยะ
ของนางบุญมีบ่เด้อนี่
แห้งแน่
ยันใส่ได้แต่ขาเดียวหั่นติ
เด้อ อันนี้บุญเพ่งก็ใส่ได้
Pre ha songon rangin kan ka?
เจ้าก็เบิ่ง เลยตัวใหญ่ตัวน้อย
แม่นแล้วกัน
ป้าเราจัดมาให้แบบบ่ต้องซื้อเลยบาทนี้เนาะ
ใส่ยาว
No.
ใส่ยาวเลย
เลย
มีแต่ของดีๆทั้งนั้น
โอ้บ่ได้ต้องชื่อได้คะแนนมันชักคะแนนใส่กะ
เออ
ใส่แล้วบ่แม่นทิมบ่
ซักแล้วเลย
แม่นบ่ใส่แล้วบ่มันชักแล้วโยกเก่าคะเดียว
จัง บ่แม่นใส่แล้วทิมไปน้ำแจ้ได้เฮ้ยนางหลอย
บ่ได้ทิพย์นะ
นี่ของเอา ของนางบุญเพ็ง
บุญมี บ่บุญมี มันหน่อยพอแล้วแต่บ่ได้
เพลงก็เอื้อยยังใส่ได้อยู่มั้ง
นี่หยัง
ใส่บ่ได้หรอกมันน้อยพอตังเทิง
บ่บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้ต้องรอให้ลูกเจ้าผู้น้อยคือมันหน่อยแล้ว
มันเนาะ
งามเลยเนาะสุดนี่ฮะนะเล็กน้อยผู้หญิงใส่ตอกออกเลยนะ
อืม เรามีเด็กน้อยบ่เนาะเราคือจัดมาแต่ของเด็กน้อย
อ๋อสูตรใหม่ได้อันนี้นะ
เออเราซื้อใหม่มาเบิดเลย
แล้วซื้อใหม่จะเข้าใจในไหนเสื้อผ้าใหม่บ่ได้อันนี้นะไม่ได้เป็นของมือสอง
อืม
อืม
เสื้อผ้าใหม่เบิดเลย
อืม เราซื้อมาให้เลยเราเบิ่งเราเราซื้อถือเด้
โอ้ขอบใจขอบใจอิหยัง
ใช้คือบ่ขึ้นมานั่ง น้ำมันแม่นบุญเพลง
เอามา
อยากอยากหนีบ
มีเจ้ามา
ค่าของแล้วนี่นะค่าของไปเอานี่
ผมบัด
เบิด300,000
ตามแค่ป้ายบอก
308,000
ส่งฟัง
ค่าของนางร้อยนี่
เมื่อเอาจะให้ได้นั้นฮะโก
โอ้ย
มามามา
มันเงาะ
หนีบหนีบให้ลูกบาดนี่
หมอ หมอแม่กับชินิบ่เป็นอีกบ่จ๊ะหวีผมก้อนจังหนีบนะ
ผมบ่ได้
บ่หวี
มา
หวี
โอ้ยผู้
หัวยังก็ตุงแค่ติ
ไปสระผมก่อน
เอา
เอ็ดว่ามา
สระผมแล้วก็หวีบ่พี่ของพี่
บ่มักเถอะ
ของลูกเจ้าผู้น้อยพี่มันยังน้อย
ป๊าดโตเนาะ
เบิ่ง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 
เป็นครึ่งชั่วโมงเลยเรียกแกะของฝากนี่ก็ดี
ครับมัน ใส่กล่องไว้จะดีคือเก่าเด้อ
โดย
ว่าเราซื้อ
จังสอง
อายุอาญะ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
น้องลอยสิชักอยู่บ่
ซัก
ว่าบ่ซักบ่ได้ได้
แม่นบ่บ่แม่นถิ่มไว้ในแจจักนงเลยก็ได้
บ่ถึงมา
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาให้แล้วต้องอันนั้น
เบิ่งตัวนี้ดูหามีหยังแหน่สบู่อิหยังบ่ยาสีฟอกสีฟันบ่มีหยังใน
ไอ้เกิงสิชักอยู่บ่ไอ้เกิง
มีครบเบิดนะยาสีฟันสบู่
แปลงพันธุ์เนาะ
แปรงแหน่เด้อแปรงฟันน่ะเด้อพากันถูแหน่เด้อ
เอามารอบก่อนน่ะใส่เบิดแล้วบ่
อันนี้หยังน้องลอย
แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะ
อืม
ใส่ถ้วยใส่บวง
ใส่เบิดใช้อยู่บ่แปรงสีฟันยาสีฟันน่ะ
เจ้าต้องถามนะ
ใช่เลย
อันนี้ถ้วย
ถ้วย อันนั้นเสียงอันนั้นน่ะ
อันเด้ไฟคัด
มักงาน
ไว้ล้างจาน
ถ้วยคัดจาน
นี่ น้ำยาก็มีแนวล้างก็มีเราซื้อมาให้เบิด
มีแต่ของใหม่เบิดเลยเนาะ
เราซื้อให้ใหม่เบิดเลย
ปาดโธ่ซื้อของให้นี่ก็เบิดหลายหลายตังค์อยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ดิ
เออได้เติบมันนะ
เออ
หลายพัน
เบิดหลายเงินบาทอยู่เด้อเบิดหลายตังค์ไทยอยู่เด้อนี่
ยังไงเกิ้งอันนั้นน่ะ
อันนี้แนวใส่เลยดิ
ฮะ
เออบริเมนได้
บริเวณแนวร่างแน่น่ะ
แนวขัดโตได้
เดี๋ยวพัดตัวว่า
เอาใส่สบู่แล้วก็ถูถูโตนี่อันนี้บริเราไปล้างสวยเราอะ
ง่ายง่ายเลย
เจ้าหน่อยเล่าไปล่างถั่วล่างม่วงแน่เนาะเรา
เออ
อันนี้ของไผของ
บ่จัก
สองหน่วย
ลูกเจ้าอันนี้นะของน้องบุญเพ็ง
โอ้เอาไปใส่เด้อโอเด้อ
โดน
บ่ให้เก็บไว้ได้เพิ่นให้เอามาใส่บ่นี่โอใส่อยู่บ่แม่นบ่
อันนี้ของแม่นี่
มามื้อหน้าเราก็ถามหากับบ่มีแล้วก็สิว่าได้อ
ของแม่
ยาสีฟัน
ทั้งแม่ทั้งพ่อหั้นแหละใช้นำกัน
ใส่นำกันเบิด
ไอ้เกิ้งบ่ชอบทุกแควนะ
น้องบุญมีก็
สบู่
สบู่
มาบุญมีมาบุญสีชายมา
อาบน้ำพากันถูสบู่แหน่เด้อ
อันนี้นี่นี่แอบแอบใส่สบู่เด้อนะเด้อไอ้เกิ้ง
ตลอด ดาด
จักอยู่บ่
สีเขียวนะ
เหตุจะมาทุกอย่างกันกูจบดอย
แอบใส่สบู่นะ
สีเขียวนะ
มา
ตัวเขียวนะ
โอ้เราหูจัก
นี่เอา
เอทุกอย่างเขาจบดอยมาเวน
สบู่นะใส่อันนั้นเด้อใส่แอบมันน่ะ
ว้าวอีกแล้ว นางลอยจะว่าวไปชัง
ทุกอย่าง
ถุงยาง
ยาก
คุณยาง
ใส่
โอ้
อีกบ่
เสื้อนะ
ใส่เสื้อ
ไปเก็บเสื้อไว้บาน
ใส่เสื้อลูกนะ
นี่พับใส่กล่อง
แต่กองรถ
ถิ่มลงกล่องโลด
ใส่กล่องลูก
เออ
พับใส่กล่อง
บ่ได้ถิ่มลงกล่องได้พับพับ
บ่แม่นนะสิไป
พับใส่
เก็บอย่างดีได้
ย่อลูกลงกองก่อน ลูกหมีบอยู่หั่นน่ะ
พับใส่กล่องนั่น
พับพับเก็บไว้ดีเก็บไปคือเก่า
อันนั้นเจ้าก็นงได้
จักละสื่อแนวใด
ซื้อได้ยัง
คุณ เออนี่เด้ชื่อเราเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาสิเบิ่งชื่อเราก่อน
ซื้อผู้พระ
แม่น
อืม
แล้วทรงสิอ่านยากแต่บะนี่อ่านบ่เป็นเด้ออันนี้
ไม่ชอบ
พี่เอาขึ้นมา
คุณอิหยังอันนี้
น่ะใส่หัวลูก
คุณเกษมบ่
เออไม่คิด
เกษตรหรือเกษม
จะตะอีสบู่กันนะมันพัฒนม
เนาะ
เอาคันสะกดแล้วมันยากยากแหน่จักหน่อยเด้
แม่นแม่นแม่น
สุดนี่นะนางร้อยพักอะไรให้
เดี๋ยวสิให้
สิแม่นหั่นแหละ
ลูกจะใส่บ่รู้ฮะ
FC
น่าสิแม่นอยู่
คักเลย
ชื่อแนวใดอ่านแนวใด
เย็นเนาะ
ดู
เสื้อหนุ่งเย็นนี่ให้ลูกจะใส่บ่รู้ฮะ
อันนี้พี่น้อง คุณ
สิแม่นเกษมหั่นแหละ
เกษมบ่หรือเกษตร
แม่น
อืม
คนเพื่อให้แกออนแกออนให้เธอคน
โอ้นามสกุลก็อ่านบ่ออกอีบ่าวลาวขอโทษขออภัย
เอามานี่ดูขอสิเปลี่ยนให้ มานี่ดูขอสิเปลี่ยน
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนชงเลย
เอ้า
อันน่ะคือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
คนบ่นั่นน่ะ น้องลอยลืมฮอดลูกบาดนี่
เนาะได้ของใหม่เดี๋ยวลืมลูกเลยบาดนี่
อะไรคือ
เอามาดูส่งนะ
บ่ได้ลืมบ่
เปียกบ่ได้เหี่ยวนี่
ไม่ใช่เขาชื่อ
สบู่จะไม่ได้
เอาส่งมา
อย่าไปแก้มันจะบูนะบ่แม่นขนมแน่นน่ะ
นั่นเลย
เออเอามาสีแดงนะก็ได้
เราบ่มักเรามัก
ใส่เพนพืชนะเด้มักเหี่ยว
บ่นายใส่มันฮ้อนกลางเว้น
ไปเลยส่งนะพอ
เกษม
โอ้ยไอ้เกิ้งนี่เป้าอยากใช้แพมเพิร์สให้โลด
อืมมา
ง่าย
กลางเว้นมันมุนมัดก็ยังใส่
เกษม
เจ้าใช้ได้เลยน้องลอย
ใส่แต่กลางคืนเวลานอน
บ่ให้ลูกเขากัน
เอ้า
อืม
แกเชื่อเอามาใส่อันนั้นใส่ใส่นางลอย
ไง
โอ้บุญมีอีหลีพอได้บ้าก็โอมว้าแต่หัวยิ้มอีก
เจอประจำ
บุญมีได้มีบุญมีอย่างไรเฮือน
มี
เนาะ
ถ้าบุญบ่มีเจ้าบ่ได้เฮือนแน่
โอ้ย
ผมจากเลยขับเชื่อเขาตลอด
เออกินด้วยบ่
กินบ่ได้แต่น้องบุญเพ็ง
อย่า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 
โอ้ยครับ เจ้าประจงไก่มาดื่มโตะเข้ามา
ใส่ในถุง
ได้ตัวใหม่แล้วใส่ตัวใหม่ตัวเก่าที่บ่เหยาะไว้บ่ได้เด้อบาดนี้เด้อ
ไปซัก
เอาไปเก็บไปซัก
เอ้ยเอ้ยอันนั้นคอยนะ
ต้องต้องต้องแนมเบิ่งแน่เนาะต้องเบิ่งได้มาบานา
แม่น
เบิ่งโลด
ว่าเราสิอั่นรู้จักซักอยู่บ่
เดี๋ยวข่อยสิเบิ่ง
ซักได้
ข่อยมา
จักหน่อย
คอยซักเรื่อยๆ
คู่มือเขาได้ข่อยเบิ่งบ่ซักเลย
คำคำบ่ซักเด้อ
นี่
สบู่กันหมดเลย
เก็บเมื่อคือเก่าเด้อคำบ่ซักเด้อ
เป็นไงพี่น้อง
เก็บเมื่อหั้นแหละ
เก็บไปให้ผู้อื่นเด้อ
ลองชุดใหม่
เก็บ
เอาไปให้เอาไปให้ผู้อื่นคำเราบ่ซัก
เอาไปทางกล่องเลย
ลองชุดใหม่
ไปเบิดยกไปเบิดกล่องเลย
เอาไปเบิดเลยบ่ให้
อ่ะ
แม่นบ่น้องลอย
ให้มาแล้วเสื้อผ้าบ่ซักเนาะบุญมี
อืมต้องต้องรู้จักซักแล้วบ่
ต้องจักซัก
บ่ชักกับผัวชักว่านี่
จักซักแล้วก็เก็บ
ชักบ่ไอ้เกิ้ง
ซักเป็นอยู่บ่ไอ้เกิ่งน่ะฮะ
เป็นอยู่
เป็นอยู่
เด้
แม่นบ่บางหันคือว่าว่าเมียบ่ซักเครื่องให้อยู่บางหัน
อืม
คือถอนออกแล้วกางเกงนะ
ใช้กินนี่คือว่าว่าสิบ่บ่บ่ถอดยังถอดแหละ
อันนั้นของเมียเจ้า
ของอันนั้นของบุญบุญเพ็ง
เอาดิ
นะบุญพิง
เออเนาะ
ไปบอกว่าอะไรก็จะว่าอะไรอันนั้นเบิ่งหาเสือตัวนี้นางน้อยสีขาวหั่นนะ
ตัวนี้นะ
เบิ่งหางามบ่
อืม
เออ
หมูกอง
บุญมีใส่ได้
หมีกองก้น
คือบุญเพ็งใส่ได้
บ่ใส่บ่ใส่ให้ให้มันมี
ให้บุญมีก็ใหญ่จังหน่อยเพิ่นเลยจังใส่เก็บไว้
ให้มันมีใส่
แม่
นี่อันนี้ไว้ใส่เลยนี่สูงไว้เปลี่ยน เวลามันเหี่ยว นี่
เออเสื้อผ้าเล็กน้อยนะเฮาบ่จำเป็นต้องใส่หลายตัวก็ได้เล็กน้อยไปใส่คะแนนให้มันซักตัวเก่ากลับไปกลับมาก็ใคร
ใส่เสื้อแบบนี้มันจังเย็น
แม่น
อยู่มันเปื้อนไปเรื่อยๆปะ
เจ้าสิไปป้าใช้ไอ้เกิ้งมานี่เพื่อนเจ้าสิบ่เต็มบ่บัด
เต็มเหือนน้อยเจ้าบัด
เจ็บเหือนน้อยเชื่อไหมที่ใส่เขามาอยู่พูด
อ่าเอาเจ้าของไปไว้เฮือนใหญ่แล้วจ้ะ
เป็นไงนะได้สันละมุง
เต็ม
ยังบ่ทันได้เอาขึ้น
มาทานมาขึ้น
บ่ทันได้เอาหยังขึ้นไปเด้อเฮือนหลังนั้นเด้อ
ข้าวก่อน
ว่าเฮือนกับท่านได้แล้วเนาะท่านได้
เฮือนยังบ่ได้ขึ้น
แม่น
ขึ้นว่าถ้าจะ
เฮือนจะยัง
เทินกัน
เอาขึ้นไป
บ่ได้ขึ้น
ขึ้นแล้วนี่ข้างๆวันจะนอนนั่น
ได้อยู่ดอกบ่อยู่มัน
เอา ยกกล่องนี้ออก
บ่เต็มดอก
ยกกล่องออกก่อน มันยาวแล้วจะให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนนี่
อืม
ครับจะมาเก็บอยู่นี่โหบ่แล้วจักเทื่อได้เฮ้ย
เบิดมือได้เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้โหยเพิ่นได้เห็นนำกันเลยเด้ของที่เพิ่นฝากมาว่ามีหยังแหน่เนาะ
แม่น
เบิดมือแล้วมื้อนี้
น่าสิครบเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ยอันนี้แพมเพิร์สนี่เป็นของอันนางน้อยนี่บ่
แม่นของบุญมี
อืม
อันนี้อย่างไงเกิง
ใส่อยู่บ่แพมเพิร์สนี่
ใช่
โอ้ยไอ้เกิ่งแห้งว่าใส่เพิ่นเลยว่าสัตว์
ใช่
อยากแชร์ให้เด้อ
ใส่ใส่ในกลาง
เลย
เดี๋ยวนี้ติ
คืน เวลานอนจะจังใส่ให้
แม่นใส่แต่กลางคืนเด้อ
กลางเว้นบ่ต้องใส่
โดย
บุญมีบุญใช่
กลางเว้นบ่ต้องใส่ อ่าหยุดก่อนนั่งลอยวางมือก่อนขอบบุญขอบคุณทั้งอ่า
ให้ใช้
คุณเกษมหรือว่าแม่เกษมเจ้านี่แหละเนาะที่ว่าเพิ่นเมตตาซุมเจ้า
ลูกเพิ่นก็นอน
เมตตา
อุ้มขึ้นนะแม่ลูกน่ะ
เพิ่นอยู่กวางอยู่ไกลเพิ่นยังเอ็นดูเมตตาคนถือชะตากันเด้ซะเนาะฝากเครื่องฝากของมาให้
อืม
เพิ่นว่าสำหรับนางร้อยแหละไกลแค่ไหนก็ไปถึงว่าซั่นเพิ่นเว้านะว่าแบบนี้ได้
เลย
ดีใจบ่ได้ยินแบบนี้
ดีใจ
ดีใจส่ำใด
ดีใจ
ดีใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
ไกลอยู่เลยซะเนาะ
รู้จักเอ๋100%เนี่ยซั่นอ่าๆคุณคุณแม่เกษมเด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
อ่าอ่านมมือขึ้น
คุณ
คุณ
แม่เกษม
เมเซน
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี่โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อแม่เกษมเด้อ
สิบ
โดย โดย โดย
เอาเบาเล่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี่โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อ
เบาลาว
ไปทางใดให้มีชื่อเหือไปทางเหนือชื่อเงินเคยทองเด้ออายุมันขวัญยืนเด้อมันยืนมันยืน
สาธุสาธุเอา เอาสาธุสาธุ
เด้อ
สมพรปากเนาะ
อืม
อืม
โอเค
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือ
เก็บไว้วันนี้
สำเร็จ ภารกิจของเราเนาะนำเครื่องมาให้
เอาไปไว้ เบิ่งเขียนเต้
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายผู้ทางเฮือนน้องหลอยก็ได้กำลังเอานั่นเลยพี่น้องเนาะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเลยเนาะ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะคลิปนี้ก็ทางบ่าวจ่อยสิขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเลยเนาะเบิ่งเดี๋ยวพบพ้อกับคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะอันนี้แหละก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะที่มา มีตาสงสารช่วยเหลือน้องลอยผาก FC เป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์
มันบิดยามไหนกันต้มเบิดแล้วบ่ไก่นี่คือบ่เห็นไก่บัด
เนาะ ถูกพี่น้อง
แม่นบ่บ่น้ำบ่จ้อยมันนั่นคือว่าต้มละยังอยู่บ่เพิ่นชื่อให้มาเรียกดิ